ในระหว่างนั้นเองคาซึโตะได้พยายามจะก่อกวนและสร้างความอับอายให้กับชิโอริโดยการแปะโปสเตอร์หน้าของเธอและมีข้อความเขียนว่าเธอเป็นพวกหลอกเงินผู้ชายแล้วทิ้งนำเอาไปติดตามกำแพงทั่วเมืองแถมยังเอารูปเดียวกันนี้ลงประกาศในสมุดโทรศัพท์เพื่อประจานเธอให้อับอายไปทั่วอีก สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนว Phachara
ฝนปัญญาวดีกับลึกลับจับมาเล่า EP ที่ 78 แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาฟังเรื่องลึกลับเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นคดีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า shiori ino เธอคนนี้นะครับไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ stalker คนหนึ่งและสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นคดีฆาตกรรมนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากๆในเรื่องราวในวันนี้นะครับก็คือขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจด้วยนะครับว่ามันมีเหมือนกับลับลมคมในบางอย่างในยุคนั้นนะครับเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคดีนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรและตำรวจเนี่ยจะมีการสืบสวนสอบสวนอะไรที่เป็นข่าวอื้อฉาวที่ผมพูดนะครับ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเรื่องราวอันนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูอยู่นะคะแล้วยังไม่กดไลค์หรือว่ากดแชร์หรือกด Subscribe นะคะก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามนะแต่ว่าเข้ามาดูกันในทุกๆคลิปก็มีนะครับก็ช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันต่อในเรื่องราวของลึกลับจับมาเล่าในวันนี้ ในวันที่ 6 มกราคมปี 1999 ชิโอริที่ในตอนนี้กำลังอยู่ในเกมเซ็นเตอร์แห่งหนึ่งในเมืองโอมิยะ จังหวัดไซตามะ ซึ่งในปัจจุบันก็คือเมืองไซตามะนั่นเองนะครับ ขณะที่พวกเธอเนี่ยกำลังเล่นเกมกันอยู่ก็ได้มีชาย2คนเดินเข้ามาจีบ ซึ่งหนึ่งในชายที่จีบเธอเนี่ยมีชื่อว่าคาซึโตะโคมัสึ โดยคาซึโตะนะครับได้หลอกกับชิโอริว่าเขาเนี่ยชื่อว่ามาโกโตะอายุ 23 และเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาแต่อันที่จริงแล้วเขาเนี่ยอายุ 26 แถมยังเป็นยากุซ่าที่เป็นเจ้าของซ่อง 7 แห่งในย่านอิเคบุคุโระร่วมกับทาเคชิพี่ชายคนโตของเขา ชิโอรินะครับในตอนนั้นก็หลงเชื่อคาซึโตะจึงได้ให้เบอร์โทรของเธอไปแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่จึงนัดกันออกเดทโดยที่ในวันออกเดทเนี่ยคาซึโตะก็ได้ขับรถเบนซ์ของเขามารับเธอเพื่อที่จะไปกินข้าวทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่ผิดปกติพวกเขานัดเจอกันอาทิตย์ละครั้งคาซึโตะเนี่ยก็ขับรถไปรับเธออยู่เสมอในการออกเดทซึ่งเธอเองก็ไม่ได้สงสัยอะไรในตัวเขาพอเข้าสู่ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับทั้งคู่ก็ไปเดทกันตามปกติแต่คาซึโตะเนี่ยพยายามจะซื้อกระเป๋าหลุยและกุชชี่ให้กับเธอซึ่งมันมีมูลค่าประมาณ1ล้านเยนเลยทีเดียวหรือประมาณ 300,000 บาทในตอนนั้นนะครับด้วยความที่ว่าเธอเองก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกับคาซึโตะก็เลยปฏิเสธไปด้วยความเกรงใจแต่คาซึโตะเนี่ยกลับโมโหมากและตะคอกเธอเสียงดังให้รับไป หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับเธอก็เริ่มที่จะกลัวคาซึโตะจึงไม่ค่อยรับมือถือเวลาที่เขาโทรมาหาแต่คาซึโตะเนี่ยก็ดันโทรเข้าหาเบอร์บ้านของเธอแทนชิโอรินะครับจึงต้องจำใจไปรับโทรศัพท์โดยที่เธอเนี่ยก็งงว่าเขาเอาเบอร์มาจากไหนคาซึโตะขับรถมารับเธอไปกินข้าวอย่างต่อเนื่องจนวันหนึ่งขณะที่เธอนั่งรอคาซึโตะไปทำธุระอยู่บนรถเธอได้แอบไปเห็นบัตรเครดิตของคาซึโตะจึงได้รับรู้ความจริงว่าเขาไม่ได้ชื่อมาโกโตะแต่ชื่อคาซึโตะโคมัสึเธอรู้สึกทั้งโดนหลอกและหวาดกลัวในเหตุการณ์ก่อนหน้านะครับนั่นจึงทำให้ชิโอริเนี่ยตัดสินใจจะเลิกกับเขาอย่างเด็ดขาดแต่คาซึโตะเนี่ยก็ไม่ยอมเลิกแล้วก็ได้ขู่อีกว่าให้หาเงิน1 ล้านเยนมาคืนให้กับเขาทันทีถ้าไม่มีปัญญาก็จะให้ไปทำงานในซ่องแทนและได้ขู่อีกว่าถ้าไม่รับโทรศัพท์เวลาที่เขาโทรหาหรือพยายามจะไม่มาเจอเขาเขาจะฆ่าเธอทิ้งซะวันที่ 24 มีนาคมนะครับชิโอริที่ในตอนนี้เนี่ยกลัวคาซึโตะจนไม่รู้จะทำยังไงจะหนีก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้ก็เลยไปเล่าเรื่องของเธอให้กับเพื่อนฟังโดยเธอได้เล่าว่าเธออาจจะถูกฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้จากชายที่ชื่อว่าคาซึโตะพอมาถึงในวันที่ 30 มีนาคมนะครับเธอตัดสินใจจะเขียนจดหมายลาตายทิ้งเอาไว้แล้วก็ส่งไปจนถึงครอบครัวและเพื่อนของเธอและไปบอกเลิกกับคาซึโตะอีกครั้งซึ่งก็ตามเดิมนะครับคาซึโตะเนี่ยไม่ยอมและบอกกับเธอว่าถ้าเธอเลิกกับเขาเขาจะให้คนไปฆ่าน้องชายของชิโอริที่โรงเรียนประถม วันที่ 14 มิถุนายนชิโอริได้นัดเจอกับคาซึโตะอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร้านกาแฟในสถานีอิเคะบุคุโระและพยายามจะขอร้องให้เขาเนี่ยปล่อยเธอไปเพราะเธอไม่สามารถจะคบหากับเขาได้จริงๆซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยโมโหอย่างมากที่จะทำแบบนี้ในวันเดียวกันนะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งคาซึโตะทาเคชิและลูกน้องของพวกเขาได้ไปที่บ้านของชิโอริเพื่อที่จะไปคุยกับแม่ของเธอพร้อมทั้งยังโกหกอีกว่าชิโอริเนี่ยหลอกเอาเงินของเขาไปใช้และหลอกให้ซื้อของมากมายที่มีมูลค่าแพงมหาศาลที่สำคัญเนี่ยชิโอริจะเลิกกับเขาเพราะจะหนีไปไม่รับผิดชอบในขณะนั้นนะครับพ่อของชิโอริเนี่ยกลับมาบ้านพอดีคาซึโตะจึงบอกให้เขารับผิดชอบกับการที่ชิโอริทำกับเขาพ่อของชิโอรินะครับจึงบอกให้เธอเนี่ยไปเอาของมาคืนกับคาซึโตะให้หมดเลยแต่เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาไม่ได้ต้องการของคืนแต่ต้องการให้ชิโอริเนี่ยกลับมาคบกับเขาเหมือนเดิมแล้วก็กลับไปนะครับในวันนั้นส่วนที่คาซึโตะไม่รู้ก็คือในตอนที่คาซึโตะกำลังข่มขู่ครอบครัวเธออยู่นั้นชิโอริเนี่ยแอบบันทึกเสียงของเขาเอาไว้และในวันรุ่งขึ้นได้นำเอาเสียงนี้ไปแจ้งความกับสถานีตำรวจอาเกโอะในเมืองไซตามะแต่ทางตำรวจนะครับกลับไม่สนใจแล้วมองว่าเป็นเรื่องทะเลาะกันธรรมดาธรรมดาของคนคบกันแล้วก็ให้เธอกลับไปในวันเดียวกันก็ได้มีชายลึกลับที่บอกว่าตัวเองเนี่ยชื่อทานากะโทรมาบอกกับครอบครัวของเธอให้นำเอาของของคาซึโตะไปคืนและหาเงินมาชดใช้ให้กับเขาในวันรุ่งขึ้นนะครับชิโอริและแม่ของเธอจึงเดินทางไปยังสถานีตำรวจอาเกโอะอีกครั้งหนึ่งแต่ตำรวจก็เหมือนเดิมนะครับและบอกกับพวกเขาว่านี่มันยังไม่มีอะไรก็แค่คู่รักทะเลาะกันเฉยๆตำรวจทำคดีให้ไม่ได้แถมยังมองว่าเธอเนี่ยตั้งใจจะเลิกกับคาซึโตะก็เพราะว่า หลอกเอาเงินจากคาซึโตะจนพอใจแล้วนั่นจึงทำให้คาซึโตะโมโหเลยพยายามจะตามเธอเพื่อที่อยากจะได้สิ่งที่เสียไปกลับคืนมาตำรวจนะครับจึงบอกให้เธอเนี่ยกลับไปและจะไม่ขอยุ่งดีกว่าชิโอริและแม่ของเธอนะครับจึงไปพึ่งสำนักงานทนายความแทนแต่ทางทนายความเนี่ยบอกว่าชิโอริรับของจากคาซึโตะมาด้วยความเต็มใจและได้ขอเลิกยุ่งกับคาซึโตะตามกฎหมายแล้วชิโอริเนี่ยผิดเต็มๆจึงไม่สามารถจะช่วยอะไรได้วันต่อมานะครับคาซึโตะโทรหาชิโอริอีกครั้งเพื่อที่จะขอคืนดีแต่เธอกลับปฏิเสธและบอกเขาว่าเธอไปแจ้งความแล้วและในตอนนี้เธออยู่ในความดูแลของตำรวจขอให้เขาเนี่ยเลิกยุ่งกับเธอทันทีที่เขารู้ว่าเธอปฏิเสธแถมยังไปแจ้งความอีกทำให้เขาโมโหอย่างมากและวางสายในทันทีในวันที่ 21 มิถุนายนชิโอรินำสิ่งของที่คาซึโตะซื้อให้เธอทั้งหมดส่งพัสดุกลับไปคืนเขาในวันเดียวกันนี้เองคาซึโตะโทรกลับมาขอคืนดีอีกครั้งหนึ่งแต่เธอก็ปฏิเสธเขาไปและเปลี่ยนเบอร์หนีไปพอในช่วงเวลา 5 ทุ่มคาซึโตะเนี่ยก็เลยขับรถมาจอดหน้าบ้านของเธอเพราะว่าเขาเนี่ยติดต่อเธอไม่ได้นะครับเขามาพร้อมด้วยลูกน้องของเขาและมายืนตะโกนเรียกให้ชิโอริเนี่ยออกมาแต่ยังไงก็ตามชิโอริก็ไม่ยอมออกมาและได้ถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถที่คาซึโตะขับมาในวันนั้นถัดมาในวันที่ 22 มิถุนายนนะครับคาซึโตะได้ขอให้ทาเคชิพี่ชายของเขาช่วยหาคนไปจัดการกับชิโอริให้เขาทีซึ่งทาเคชิได้ไปจ้างวานให้โยชิฟุมิคุโบตะอดีตผู้จัดการหนึ่งในสาขาของซ่องที่เขาเป็นเจ้าของอยู่ด้วยเงินสูงถึง 20 ล้านเยนหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 5,600,000 บาทให้ไปช่วยกำจัดชิโอริให้น้องชายเขาทีคุโบตะนะครับจึงได้ไปเรียกผู้ร่วมแผนการในครั้งนี้มา2คนนั่นก็คือโยชิตากะอิโต้และซาโตชิคาวาคามิหลังจากนั้นทั้ง3คนจึงได้ร่วมวางแผนกันและได้คอยไปตามสังเกตพฤติกรรมและตารางชีวิตของชิโอริอยู่ทุกๆวันเพื่อวางแผนในการลงมือในระหว่างนั้นเองคาซึโตะได้พยายามจะก่อกวนและสร้างความอับอายให้กับชิโอริโดยการแปะโปสเตอร์หน้าของเธอและมีข้อความเขียนว่าเธอเป็นพวกหลอกเงินผู้ชายแล้วทิ้งนำเอาไปติดตามกำแพงทั่วเมืองแถมยังเอารูปเดียวกันนี้ลงประกาศในสมุดโทรศัพท์เพื่อประจานเธอให้อับอายไปทั่วอีกชิโอริและครอบครัวเนี่ยโดนก่อกวนอย่างหนักไม่เว้นแม้แต่พ่อของเขานะครับที่โดนส่งโปสเตอร์ในลักษณะเดียวกันไปที่บริษัทของเขาจึงตัดสินใจไปแจ้งความอีกครั้งกับเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่ก็เพียงแต่ลงบันทึกการแจ้งความของเธอเอาไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรผ่านไปไม่กี่วันเจ้าหน้าที่ไปหาเธอที่บ้านและขอแกมบังคับให้เธอเนี่ยถอนแจ้งความซะเหตุผลก็เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนอยากจะรักษาสถิติการก่อเหตุอาชญากรรมให้ต่ำๆเพื่อเอาใจเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของเมืองเอาไว้เจ้าหน้าที่ยังหลอกเธออีกว่าถ้าถอนแจ้งความไปแล้วแล้วถ้าเธอเนี่ยถูกก่อกวนอีกครั้งหนึ่งตำรวจสามารถนำเอาบันทึกที่เธอเคยแจ้งความเอาไว้มาศาลต่อคดีได้แต่ชิโอริและครอบครัวรู้ทันจึงไม่ยอมถอนแจ้งความตำรวจที่ไม่มีทางเลือกจึงได้แอบถอนแจ้งความเองโดยที่ครอบครัวของชิโอริไม่รู้โดยพวกเขาอ้างว่าเบื้องบนกดดันพวกเขาเพื่อสร้างสถิติดีๆให้กรมตำรวจไซตามะและในช่วงเวลานี้เอง นายคาซึโตะก็ได้เดินทางไปยังโอกินาวาเพื่อสร้างหลักฐานว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับการกำจัดชิโอริที่กำลังจะมาถึง 8 โมงเช้าของวันที่ 26 ตุลาคม คูโบตะ โยชิทากะ และซาโตชิ ได้นัดรวมตัวกันที่อิเคะบุคุโรเพื่อเดินทางไปลงมือตามแผนการ ในเวลา 9 โมงทั้ง 3 คนเนี่ยได้จอดรถห่างจากบ้านของชิโอริเพียงเล็กน้อย และเฝ้าสังเกตการเธอ จนกระทั่งเธอออกจากบ้าน และกำลังขี่จักรยานไปมหาลัย คูโบตะจึงเข้าไปประชิดตัวเธอจากทางด้านหลัง และแทงไปที่สีข้างด้านขวา เมื่อเธอหันมาจึงแทงที่หน้าอกด้านซ้าย ส่งผลให้เธอเสียชีวิตทันที แล้วทั้ง 3 คนก็ได้หลบหนีไป หลังจากนั้นก็ได้โทรแจ้งกับคาซึโตะว่าพวกเขาทำสำเร็จแล้วตำรวจนะครับที่รู้ดีอยู่แล้วว่าชิโอริเนี่ยเสียชีวิตโดยที่มีตัวการคือนายคาซึโตะจากบันทึกที่เธอเคยมาแจ้งความว่าโดนคุกคาม แต่พวกเขาก็กลับไม่ทำอะไร และปล่อยข่าวปลอมกับนักข่าวไปว่าชิโอริเนี่ยเป็นคนที่ทำงานในซ่อง และโกงเงินเจ้าของซ่อง จึงทำให้เธอโดนจัดการ ซึ่งจากการปล่อยข่าวแบบนี้จากข่าวใหญ่ที่มีรายละเอียดว่าชิโอริเป็นหญิงบริสุทธิ์จะกลับกลายเป็นข่าวอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาไปในทันทีทางนักข่าวเองก็นำสิ่งที่ตำรวจบอกมาแบบนี้ไปตีข่าวกันต่อ ส่งผลให้ทุกคนเข้าใจว่าชิโอริเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานในซ่อง แล้วไปหลอกเงินเจ้าของมาใช้ และยังส่งผลให้เธอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่ในจำนวนนักข่าวเหล่านี้นี่เองนะครับ ก็มีนักข่าวอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อสิ่งที่ตำรวจบอก เพราะในสมัยนั้นเองมีการปล่อยข่าวในลักษณะนี้ และรักษาสถิติของอาชญากรรมอยู่บ่อยครั้ง นักข่าวกลุ่มนี้จึงได้ตามสืบคดีเอง และได้ไปสัมภาษณ์พ่อและแม่ของชิโอริ จึงได้รับรู้ความจริงทั้งหมดว่าเธอเป็นนักศึกษาไม่ใช่ผู้หญิงอย่างว่า และได้รู้อีกว่านายคาซึโตะเนี่ยเป็นคนคอยตามก่อกวน ทั้งที่ชิโอริไม่เล่นด้วย แถมยังขู่ฆ่าต่างๆนานามาโดยตลอด พอเมื่อความจริงปรากฏแบบนี้ ทางตำรวจที่โดนกดดันจากนักข่าวกลุ่มนี้นะครับ ที่ตีแผ่เผยแพร่ความจริงออกมาทำให้ตำรวจต้องหาทางจับตัวคนร้ายตัวจริงมาลงโทษ เพื่อลบชื่อเสียของพวกเขา หลังจากนั้นตำรวจจึงได้ตัวคนร้ายทั้ง 3 ที่ลงมือไม่ว่าจะเป็นคูโบตะ ซาโตชิ และโยชิทากะ ทั้ง 3 คนนะครับได้ยอมรับสารภาพว่าได้ถูกคาซึโตะและทาเคชิเนี่ยจ้างวานให้มากำจัดชิโอริด้วยเงิน 20 ล้านเยน เมื่อคาซึโตะรู้ข่าวว่ากำลังจะโดนตำรวจจับ จึงตัดสินใจกระโดดน้ำตายเพื่อหนีความผิดที่จะต้องไปชดใช้ ส่วนทาเคชินะครับถูกตำรวจจับกุมข้อหาจ้างวานฆ่าชิโอริด้วยการจำคุกตลอดชีวิต ส่วนคนลงมือทั้ง 3 คนนะครับก็ถูกโทษจำคุก 10 กว่าปีเท่านั้น แล้วตรงส่วนบทลงโทษที่ทางตำรวจนะครับที่จะต้องได้รับโทษมันก็มีเหมือนกันนะด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องที่อื้อฉาวเป็นอย่างมากเลยกับการที่ตำรวจเนี่ยละเลยหน้าที่ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมก็จะโยนไปในส่วนช่วงวิเคราะห์เคสให้กับน้องฝนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกตำรวจกันบ้าง
ซึ่งสำหรับในยุคนั้นทางตำรวจเองก็ได้รับบทลงโทษเช่นเดียวกัน โดยที่ตำรวจนายดังกล่าวที่มีการสืบสวนคดีนี้ เขาก็ได้รับบทลงโทษ แต่มันก็ไม่ค่อยที่จะ make sense หรือว่าสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เพราะว่าบทลงโทษที่เขาได้รับ นั่นก็คือการไล่ออกจากการเป็นตำรวจ แต่ก่อนที่ไล่ออกเนี่ยเขาก็ได้มีการหักเงินเดือนนายตำรวจคนนี้ด้วยนะแต่หักเพียงแค่ 10% เป็นระยะเวลา 3 เดือนก่อนที่จะโดนไล่ออก ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเป็นฝนเนี่ยฝนมองว่ามันเป็นบทลงโทษที่ค่อนข้างจะไม่สมเหตุสมผลเลย ซึ่งทางหัวหน้าสถานีตำรวจไซตามะเนี่ยเขาก็ได้ออกมายอมรับกับนักข่าวว่ามันก็เป็นความผิดของนายตำรวจนายนี้จริงๆ ที่ได้ทำการละเลยและไม่ได้ติดตามคดีนี้ตั้งแต่ต้น ถ้าหากมีการใส่ใจตั้งแต่ช่วงแรกก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์คดีฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นและแน่นอนเขาว่าเหตุการณ์นี้ค่อนข้างที่จะสะเทือนขวัญและเป็นที่โด่งดังอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น ทางการเขาก็ได้มีการออกกฎหมายเพื่อที่จะมีการแก้ปัญหานี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งลักษณะของเคสที่ไดมอนด์เล่ามาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดความรักหรือเกิดความชอบพออีกคนนึงมากเกินไป และก็ได้ทำการติดตามดูในชีวิตประจำวันมากเกินกว่าที่คนคนนั้นเนี่ยจะต้องการ มันก็เลยเป็นลักษณะที่เรารู้จักกันในนามที่ว่า stalker ซึ่ง stalker นั้นจะหมายถึงอะไรและมีกี่ประเภท เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การตายของชิโอริในปี 1999 เป็นเรื่องใหญ่และเป็นจุดเปลี่ยนในสังคมญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก เพราะว่าทำให้สังคมญี่ปุ่นตาสว่างและลุกขึ้นมาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังมากขึ้น โดยมีการออกกฎหมายป้องกันการคุกคามจากพวกโรคจิตที่คอยสะกดรอยตามคนที่ชื่นชอบ ในลักษณะที่สุดอันตราย หรือที่เรารู้จักกันว่า stalker พอถึงปี 2000 ญี่ปุ่นได้ออกกฎหมายต่อต้าน stalker ในลักษณะที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่จัดการดำเนินคดีกับบุคคลที่มีพฤติกรรมติดตามคนอื่นในลักษณะที่ชิโอริเนี่ยได้เคยเจอ เรามาทำความรู้จัก stalker กันค่ะว่ามันคือคนที่มีลักษณะแบบไหน เราถึงเรียกว่าเป็นคนแบบ stalker ได้ ซึ่งสำหรับ stalker เนี่ยคือคนที่มีพฤติกรรมที่ชอบสะกดรอยตามคนอื่น หรือว่าติดตามชีวิตคนอื่นมากเกินไป โดยที่เขาไม่ต้องการ จนถึงขั้นที่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของคนนั้นทำให้เกิดความเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจ โดยที่พฤติกรรมนี้แล้วอาจจะเกิดจากปัญหาสุขภาพจิต หรือมีอะไรบางอย่างไปกระตุ้นทำให้เขามีพฤติกรรมดังกล่าวก็ได้ โดยที่ stalker จะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกัน ตามที่ศาสตราจารย์พอล มอลเลนเป็นนิติวิทยาศาสตร์จิตเวชได้แบ่งออกไว้ ซึ่งสำหรับ 5 กลุ่มนั้นเรามาดูกลุ่มแรกกันค่ะ นั่นก็คือ stalker ที่ถูกปฏิเสธ หรือที่เรียกว่า The Reject Stalker ลักษณะของ stalker กลุ่มนี้ก็คือ พวกเขาเนี่ยจะมีแรงจูงใจจากการที่ถูกปฏิเสธความสัมพันธ์ หรือว่าถูกบอกเลิก โดยคนที่ตัวเองชอบหรือว่าแอบรัก มันก็เป็นเหตุหรือแรงจูงใจที่ทำให้เขาจะต้องสะกดรอยตาม เพื่อเป็นการชดเชยความสัมพันธ์ที่ขาดหายไป หรือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยเข้าใกล้ชิดเหยื่อมากขึ้น โดยที่เหยื่อไม่ได้ต้องการ โดยวิธีการรุกรานชีวิตส่วนตัว เรียกง่ายๆก็คือตามตื้อตามติดตามง้อโดยที่เขาไม่ต้องการนั่นเอง stalker ประเภทที่ 2 ก็คือ The Senseful Stalker ซึ่งสำหรับ stalker นี้คือเป็นกลุ่มคนที่ติดตามเหยื่อจากความที่ตัวเองโกรธแค้น หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเกลียดใครไม่พอใจใคร เราก็ดันไปตามเขาเพื่อที่จะแก้แค้นหรือว่าเอาคืนนั่นเอง และถัดมาก็จะเป็น stalker ประเภทที่ 3 ก็คือ Intimacy Seeking สำหรับ stalker อันนี้ก็คือเป็น type ของ stalker ที่ต้องการความใกล้ชิด พูดง่ายๆก็คือว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยรู้สึกที่จะโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้ แล้วเวลาที่เราชอบคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วตัวเองก็พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้อยู่ใกล้ๆเหยื่อกับคนที่ตัวเองชอบมากที่สุดอาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นชอบคนที่ทำงานชอบคนที่รู้จักหรือบังเอิญเดินสวนใครแล้วรู้สึกชอบก็จะไปติดตามแล้วก็ไปประจบเพื่อที่จะสร้างความสนิทสนมนั่นเองนำไปสู่การติดตามที่มันมากเกินความจำเป็นซึ่งลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพบเห็นได้อย่างเช่นในซีรีส์หนึ่งนะคะใน Netflix ที่มีชื่อว่าอยู่ที่พระเอกเนี่ยได้ตามติดชีวิตประจำวันของนางเอกแล้วก็พยายามที่จะตีตัวสนิทด้วยก็จะเป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันสำหรับ stalker ประเภทที่ 4 จะเป็น stalker ที่ขาดทักษะหรือที่เรียกว่า incompetent stalker เป็นกลุ่มที่ไม่มีพฤติกรรมความรุนแรงเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่บังเอิญว่าตัวเองเป็นคนที่ขาดทักษะในการเข้าสังคมหรือพูดง่ายๆก็คือว่าคนที่แบบมีลักษณะเก้ๆกังๆหรือมีปัญหาทางจิตคือพยายามอยากจะตีสนิทกับคนอื่นนะแต่ว่าตัวเองก็เข้าสังคมไม่เป็นเหมือนกันมันก็เลยทำให้คนที่ถูกตีสนิทด้วยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยบ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้และสำหรับ stalker ประเภทสุดท้ายก็คือ The Predatory Stalker จะเป็น stalker ในลักษณะของการเป็นผู้ล่าเรียกง่ายๆก็คือว่าคนกลุ่มนี้นะมันจะมีความผิดปกติทางจิตที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือว่าเป็นโรคซาดิสอีกด้วยเวลาที่พวกเขาชอบใครใช่ไหมก็จะไปตามสืบไปตามหาติดกับคนนั้นแล้วก็พยายามที่จะนำเหยื่อเนี่ยมาทำบางอย่างที่รุนแรงเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตนเองและแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็น stalker ประเภทไหนมันก็น่ากลัวด้วยกันทั้งสิ้นเพราะว่าลองรู้สึกดูนะว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเหยื่อแล้วเราโดนคนโรคจิตถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเขาชอบเราก็จริงนะยิ่งเขามาตามหรือสะกดรอยตามเราเราก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ดีทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติออกมาห้ามไม่ให้มีพฤติกรรม2ประเภทคือการติดตามและการสะกดรอยตามที่อาจทำให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยรู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นกฎหมายที่ทำให้สังคมญี่ปุ่นลดปัญหา stalker ลงนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่ดีเพราะว่าพระราชบัญญัตินี้เนี่ยเราจะเอาผิดคนที่มาตามเราได้ก็ต่อเมื่อจะต้องไปฟ้องร้องหรือต้องไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้มีคำร้องทางอาญาเกิดขึ้นซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าก็แค่ไปแจ้งความมันคงจะไม่ยากอะไรใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วของสังคมญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆเพราะว่าอย่างในเคสของชิโอริเองเธอก็ได้ไปทำการเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วใช่ไหม แต่ลักษณะการทำงานของตำรวจในสมัยนั้นเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงที่จะรับการฟ้องร้อง คือพูดง่ายๆก็คือไม่อยากให้มีการบันทึกแจ้งความเขาก็เลยจะใช้วิธีการหลีกเลี่ยงอันนี้เนี่ยโดยที่เรียกให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันเอง มาตกลงกันเองว่าระหว่างเหยื่อกับคนที่ตามเหยื่อเนี่ยเขาตามกันจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ทำให้ผู้หญิงญี่ปุ่นสมัยนั้นไม่ค่อยที่จะไปแจ้งความแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเธอขึ้นมานั่นก็คือเวลาที่ไปแจ้งความสิ่งที่ตำรวจถามพวกเธอก็คือว่าคุณต้องการที่จะแจ้งความจริงๆใช่ไหมหรือคุณแน่ใจเหรอว่าจะยื่นร้องเรียนอย่างเป็นทางการเพราะโดนคำถามแบบนี้มันก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะการที่เราไปแจ้งความเนี่ยตำรวจคงไม่ทำอะไรกับคนร้ายแน่ๆพวกเธอก็เลยได้กลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้ไปเรียกร้องสิทธิหรืออะไรมากในสมัยนั้นและข้อบกพร่องอีกอย่างหนึ่งสำหรับข้อกฎหมายนี้ก็คือการที่ตำรวจเนี่ยจะสั่งห้ามให้ใครไม่ติดตามใครจริงๆแล้วลักษณะการดำเนินคดีก็คือสิ่งแรกที่เหยื่อเข้ามาแจ้งความกับตำรวจตำรวจจะต้องเรียกคนที่มาติดตามหรือว่า stalker เนี่ยเข้ามาตักเตือนด้วยวาจาคือพูดง่ายๆก็คือเตือนเป็นคำพูดแค่นั้นเองแต่การที่จะใช้ออกกฎหมายสั่งห้ามให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยห้ามติดต่อกับเราหรือว่าห้ามติดตามเราคือคดีนั้นคือมันจะต้องยิ่งใหญ่มากๆตำรวจถึงจะมีสิทธิ์ทำได้ซึ่งแน่นอนว่าพวกมาตรการเหล่านี้มันก็ไม่ได้สามารถที่จะปกป้องเหยื่อได้อย่าง 100%และยังมีงานวิจัยในประเทศญี่ปุ่นได้ทำการยืนยันว่า1ใน4ของ stalker เนี่ยยังไม่ได้รับรู้ด้วยนะว่าสิ่งที่ตัวเองทำเขาเรียกว่า stalker หรือพูดง่ายๆก็คือตัวเองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ทำลงไปน่ะมันคือความผิดและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้เกิดมากขึ้นในสังคมญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่เป็นสาธารณะพูดง่ายๆก็คือเน็ตไอดอลต่างๆในวงการบันเทิงนั่นแหละที่จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อมีไอดอลเกิดขึ้นก็ต้องมีโอตาคุและอาจจะมีเหตุการณ์พวก stalker ติดตามเกิดขึ้นก็ได้อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักร้องป๊อปในสมัยปี 2016 ที่ได้ถูกแฟนคลับชายคนหนึ่งใช้มีดแทงทำร้ายเธอมากกว่า 20 ครั้งในเดือนพฤษภาคมปี 2016 นอกจากจะถูกคุกคามทางสื่อโซเชียลอย่าง Twitter ของเธอแล้วก็ยังมีการส่งของขวัญแปลกๆต่างๆมาให้กับเธอพอเธอไม่รับ stalker คนนี้ก็ได้ทำการไปตามหาเธอและทำร้ายร่างกายเธอในที่สุดโดยที่เมื่อถูกตำรวจจับนะ stalker คนนี้ก็พูดได้แค่ว่าเขาก็แค่รักเธอมากเท่านั้นเองแต่โชคดีที่เคสนี้เนี่ยนักร้องป๊อปคนนั้นที่ชื่อโทมิตะเนี่ยก็ได้รอดมาได้ซึ่งเคสนี้ก็ใกล้เคียงกับชิโอริมากๆเพราะว่าเธอได้เข้าพบกับตำรวจแล้วก็ได้ทำการบอกเล่ากับตำรวจแล้วว่าตอนนี้เธอเจออะไรแต่ตำรวจก็ทำการปฏิเสธที่จะดำเนินการโดยมองว่าภัยคุกคามนั้นมันก็คงไม่ร้ายแรงมากหรอกก็แค่คนคนหนึ่งชอบเรามากแค่นั้นเองถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คงจะใช้คำว่าคลั่งรักก็ว่าได้แต่หลังจากเหตุการณ์โทมิตะเนี่ยพระราชบัญญัติต่อต้านผู้สะกดรอยตามหรือ stalker เนี่ยก็ได้รับการแก้ไขอีกครั้งในเดือนมกราคมปี 2017 โดยที่กฎหมายเนี่ยก็ได้ครอบคลุมถึงการคุกคามทางไซเบอร์อีกด้วยโดยได้มีการเพิ่มบทลงโทษทางอาญาสำหรับการสะกดรอยตามจาก 6 เดือนเป็น 1 ปี และอนุญาตให้อัยการดำเนินการที่จะเอาผิดคนคนนั้นได้เลย โดยที่เหยื่อไม่ต้องยื่นคำร้องคดีอาญาแต่อย่างใด ซึ่งถึงแม้ว่ากฎหมายจะถูกปรับไปแล้วก็ตาม แต่ตำรวจก็ไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องเหยื่อของการสะกดรอยตามของพวกเขามากขึ้น เพราะลองคิดดูว่ามีเพียงแค่ 10% ของการร้องเรียนเท่านั้นที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบหรือดำเนินการปกป้องเหยื่ออย่างเป็นทางการ และรายงานเกือบ 90% ของคดีสะกดรอยตามพบว่าส่วนใหญ่แล้วเหยื่อจะเป็นผู้หญิง และถึงแม้ว่าจะมีการออกกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ แต่จำนวนคดีก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่มีการสร้างกฎหมาย ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะขัดแย้งใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมมีกฎหมายคุ้มครองแล้วจำนวนเคสถึงเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยก็คือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่ง ว่าเหยื่อที่ถูกคุกคามกล้าที่จะแสดงออกและกล้าที่จะออกมาแจ้งความมากขึ้นและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีผลสำรวจของ Stalking Research Center ในปี 2015 ที่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทำการสำรวจรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อที่ถูกสะกดรอยตามเป็นระยะเวลา 1 ปีอีกด้วย โดยที่มีผู้คนจำนวนมากถึง 7.5 ล้านคนถูก stalker สะกดรอยตาม ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่เยอะมากๆ และเรื่องที่น่ากลัวก็คือ 61% ของการถูกคุกคามเนี่ยเป็นผู้หญิง โดยคนที่สะกดรอยตามพวกเขาก็คือเพื่อนหรือคนใกล้ชิดของเขานั่นเองซึ่งสำหรับคดีนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะโดนใครคนใดคนหนึ่งมาสะกดรอยตามเรา หรือมาตามเราโดยที่แบบเราไม่ได้ต้องการเนี่ยมันรู้สึกค่อนข้างที่จะหวาดระแวง แล้วก็ไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมาก โดยทางสถิติเนี่ยเขาได้บอกว่าประมาณ 3 ใน 4 ของเหยื่อที่เป็นผู้หญิงที่โดนถูกกระทำหรือว่าโดนสะกดรอยตามแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่เธอเกิดอาการหวาดระแวงนับไปเลยประมาณ 12 เดือนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกฆาตกรรมด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยฝนก็บอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้สึกว่ามีคนคนนึงเนาะมาตามเราเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการเก็บหลักฐานหรือไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานไว้มันก็ดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเจอ
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวคดีที่พวกเรานำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นทั้งคดีฆาตกรรมเนาะแล้วก็ยังมีแบบ
ใช่
เรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจอีกด้วย
ค่ะ ซึ่งคดีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคดีก่อนหน้านี้ที่เราเล่าเนาะ อันนู้นน่ะก็คือตำรวจละเลยหน้าที่เพราะเป็นโสเภณี แต่ว่าเคสนี้เนี่ยตำรวจละเลยหน้าที่ทั้งๆที่แบบผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้หญิงแท้ๆเลยด้วยซ้ำ และเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์อันโด่งดังในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยที่มีชื่อว่า Lady and the Law ซึ่งสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะไปดูนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะคะ
ใช่ก็ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเนี่ยกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วใครที่มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ก็บอกได้เลยว่าคดีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงเป็นอย่างมากเลยเนาะค่ะ แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้อีกนิดนึงเนาะสำหรับเพื่อนคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบมีคนแอบชอบเราแล้วแบบมาตามเราคุกคามเราโดยที่เราไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถที่จะมาเม้นพูดคุยกับเราได้ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ